เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูอะไรนะครับ มีของให้โละอีกแล้วนะครับ นี่ โซนทางนี้นะครับ โซนโห เบาะนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ จะเป็นนะครับโซนนี้จะเป็นเบาะ MX เก่านะครับ MX เก่ามีเดิมมั่งมีอะไรมั่งเหมามานะครับเราเหมามาเหมือนนั้นได้เป็น M เดิม M slash มาครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ ใครรับนะครับนี่ โอ้โหมีประมาณนี้จริง ๆ มันเป็นใหม่มั่งเหมามั่งอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ ไปซักไปล้างเอานะครับ สภาพใหม่อยู่นะครับ ใครรับเอานี้เหมือนว่าขายโครงมาแล้วกันเนาะ ขายโครง มีตำหนิบ้างอ่ะเออเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวได้ประจ่างกันนะครับโอ้โหขึ้นเลยบางตัวก็ขาดนะครับ นี่นะให้ไล่ดูเลยครับ มีหนูกัดมั่งอะไรมั่งนะครับโละไปเลยนะครับ เป็น MX เก่านะครับเฉพาะโซนนี้นะ มี2ตอนด้วยนะครับ มี2ตอนตุ่นแหลมตุ่นโดนจริงๆล้างก็ใหม่นะเนี่ยมีขาดมั่งนะครับอ่ะใครรับนะครับโซนนี้นะครับโซนนี้เป็นเบาะนะครับโลล้างสต็อกของ MX นะจะเป็น MX มี M slash แค่คู่หนึ่งนะครับ ใครรับนะครับ เอาไปใบละ300 บาท ผมส่งให้ฟรีนะครับใบละ300 บาทส่งให้ฟรีนะใครเบาะคงเบาะขาดหน้าฝนจะเปียกนะครับ หรือว่าโครงเริ่มเสียนะครับ เกิดจากนู่นนั่นนี่นะครับรถล้มอะไรเงี้ย มาซื้อนี่ได้นะครับ ใบละ300 บาทส่งให้ฟรีนะครับ สนใจใบไหน แคปและวงรูปมาได้เลยนะครับ